เป็นแห้งแล้งแล้ง
ปกติแล้วเขาไม่สามารถจะทำนาได้เลยในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ขาดน้ำ
7 ปีต่อกันก็ยังมีเลยครับ แต่มีก็เฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับทำไร่ทำนาบ่ได้เลย
ก็ขนกระสอบทรายไปกั้นไม่ให้น้ำเข้าบ้านอยู่แล้วครับหน้าแล้งก็ต้องขนกระสอบทรายไปอุดแม่น้ำกักน้ำไว้ใช้หน้าแล้งพอถึงหน้าน้ำน้ำก็จะเข้าบ้าน
ไม่ทราบว่า จะทำยังไง
เราไม่ได้แก้ปัญหาในภาพรวมของลุ่มน้ำเลย
ณ บริเวณลุ่มน้ำชีตอนบน มีพื้นที่ลุ่มน้ำประมาณ 13,500 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย 7 ลุ่มน้ำสาขาย่อย ได้แก่ ลำน้ำชีตอนบน ลำสะพุง ลำกระจวน ลำคันฉู ลำน้ำชีส่วนที่ 2 ห้วยสามหมอ และลำน้ำชีส่วนที่ 3ซึ่งในทุกๆปี ลุ่มน้ำชีตอนบน มักประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นภัยจากน้ำท่วม ซึ่งได้รับอิทธิพลจากร่องความกดอากาศต่ำพายุโซนร้อนที่มักเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงเดือนตุลาคมของทุกปี และความสามารถในการระบายน้ำของแม่น้ำและลำน้ำที่ไม่สามารถระบายน้ำได้ทันทำให้เกิดน้ำท่วมขังในเขตพื้นที่ราบลุ่มแอ่งกระทะบริเวณตัวเมืองชัยภูมิ และทางตอนใต้ของอำเภอเมืองชัยภูมิ และอำเภอบ้านเข้ารวมถึงปัญหาการขาดแคลนน้ำในลุ่มน้ำชีตอนบน โดยสาเหตุมาจากฝนไม่ตกตามฤดูกาล รวมทั้งการไม่มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลาง ที่มีปริมาตรเก็บกักน้ำในฤดูฝน เพื่อเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งได้อย่างเพียงพอ รวมทั้งการขยายตัวของชุมชน และภาคอุตสาหกรรม อันทำให้มีผลต่อการขาดแคลนน้ำด้วยเช่นกัน นับตั้งแต่พุทธศักราช 2507 จวบจนถึงปัจจุบัน กรมชลประทาน ตระหนักถึงปัญหาด้านทรัพยากรน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำชีตอนบน จึงได้ทำการศึกษาโครงการพัฒนาลุ่มน้ำชีตอนบน มาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเติมเต็มรอยยิ้มและความเป็นอยู่ที่ดีให้กับผู้คนในพื้นที่ ณ ปัจจุบันได้มีการก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำขนาดกลางรวม 32 แห่ง ขนาดเล็ก 446 โครงการ และโครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้า 104 โครงการ รวมโครงการพัฒนาแหล่งน้ำทั้งสิ้นถึงปัจจุบัน 582 โครงการ ความจุเก็บกักรวมประมาณ 334 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่งน้ำให้กับพื้นที่ชลประทานอย่างทั่วถึง รวมประมาณ 532,500 ไร่ เพื่อให้การพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางในลุ่มน้ำชีตอนบน เป็นไปตามลำดับความสำคัญและสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่อาศัย เดือนพฤษภาคม 2552 กรมชลประทานได้มอบหมายให้บริษัท P&C Management จำกัด และบริษัทพิสุทธิ์เทคโนโลยีจำกัดดำเนินโครงการปรับปรุงโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพัฒนาลุ่มน้ำชีตอนบน จังหวัดชัยภูมิ โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ เพื่อศึกษาจัดทำแผนพัฒนาลุ่มน้ำที่เกี่ยวเนื่องกับโครงการ โดยพิจารณาแหล่งน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลาง ศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น ทำการปรับปรุงอาคารและระบบชลประทานในพื้นที่ลุ่มน้ำย่อยลำคันฉู และศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น เพื่อปรับปรุงโครงข่ายการระบายน้ำในพื้นที่ราบลุ่มน้ำชีตอนบน โดยเน้นพื้นที่ในเขตอำเภอเมือง และอำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ กรมชลประทานและกลุ่มที่ปรึกษาได้จัดประชุมปฐมนิเทศโครงการ เพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์และแนวทางการศึกษาโครงการ พร้อมทั้งรับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากหลากหลายหน่วยงาน เช่น ผู้นำท้องถิ่น หัวหน้าส่วนการปกครอง รวมทั้งสื่อมวลชน ขั้นตอนการทำงานของกลุ่มที่ปรึกษาได้ทำการศึกษาวิเคราะห์ด้านต่างๆ ทั้งด้านวิศวกรรม ด้านเศรษฐกิจและสังคม ด้านสิ่งแวดล้อมและด้านเศรษฐศาสตร์ เพื่อจะได้คำตอบที่ดีและเหมาะสมที่สุดกับการวางแนวทางพัฒนาโครงการ ทั้งนี้สรุปได้ว่าการพัฒนาอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางในช่วงระยะเวลา 5 ปีแรกของจังหวัดชัยภูมิ ประกอบด้วย โครงการอ่างเก็บน้ำพระอาจารย์จืออำเภอซับใหญ่ มีปริมาตรเก็บกัก 34 ล้านลูกบาศก์เมตร โครงการอ่างเก็บน้ำโปร่งขุนเพชรอำเภอหนองบัวระเว ปริมาตรเก็บกัก 44 ล้านลูกบาศก์เมตร โครงการอ่างเก็บน้ำลำเจียงอำเภอภักดีชุมพล ปริมาตรเก็บกัก 38 ล้านลูกบาศก์เมตร โครงการอ่างเก็บน้ำชีบน และยางนาดีอำเภอหนองบัวแดง และอำเภอบ้านเข้า ปริมาตรเก็บกัก 325 และ 70 ล้านลูกบาศก์เมตร โครงการอ่างเก็บน้ำคลองเจริญอำเภอหนองบัวแดง ปริมาตรเก็บกัก 10 ล้านลูกบาศก์เมตร และการพัฒนาในช่วงเวลา 5-10 ปี มีส่วนการดำเนินงานต่อเนื่อง คือ โครงการอ่างเก็บน้ำลำสะพุง อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ มีปริมาตรเก็บกัก 32 ล้านลูกบาศก์เมตร โครงการอ่างเก็บน้ำบ้านโหลนอำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ปริมาตรเก็บกัก 34 ล้านลูกบาศก์เมตร โครงการอ่างเก็บน้ำลำชีลอง อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ ปริมาตรเก็บกัก 15 ล้านลูกบาศก์เมตร โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสามหมอ อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่น ปริมาตรเก็บกัก 9.5 ล้านลูกบาศก์เมตร และโครงการอ่างเก็บน้ำวังตาลาด อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ปริมาตรเก็บกัก 12.5 ล้านลูกบาศก์เมตร กรมชลประทานยังมีแผนพัฒนาโครงการแหล่งน้ำขนาดเล็กจำนวน 42 โครงการ รวมความจุเก็บกัก 9.57 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่งน้ำให้กับพื้นที่ชลประทาน 27,405 ไร่ โครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้า 19 โครงการ ส่งน้ำให้กับพื้นที่ชลประทานประมาณ 132,600 ไร่ และโครงการแก้มลิง 20 โครงการ ความจุเก็บกักประมาณ 83 ล้านลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่รับประโยชน์ 35,000 ไร่ ทั้งหมดเป็นโครงการที่อยู่ในแผน 5 ปี ตามแผนพัฒนาในลุ่มน้ำชีตอนบน จะทำให้มีพื้นที่ชลประทานเพิ่มขึ้นประมาณ 470,000 ไร่ รวมกับพื้นที่ชลประทานที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันประมาณ 1 ล้านไร่ หรือร้อยละ 20 ของพื้นที่เกษตรกรรมในลุ่มน้ำชีตอนบน ด้วยเหตุหลายปัจจัยที่เกิดผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องน้ำทำให้มีเสียงจากประชาชนโดยรอบพื้นที่ได้เรียกร้องให้มีการปรับปรุงฝายในแม่น้ำชีให้เป็นประตูระบายน้ำเพื่อให้การระบายน้ำในแม่น้ำชีทำได้อย่างมีประสิทธิภาพในการบรรเทาภัยน้ำท่วมและสามารถเก็บกักน้ำในแม่น้ำชีช่วงฤดูฝนเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งได้จึงได้ดำเนินการแก้ไขตามแบบลักษณะขั้นบันไดได้แก่ประตูระบายน้ำบุตามีประตูระบายน้ำบ้านหนองคูประตูระบายน้ำบ้านไร่ลำชีประตูระบายน้ำกะฮาดประตูระบายน้ำบ้านหนองแหนและประตูระบายน้ำแก้งสนามนางทั้งหมดใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ 2 ปี ทั้งนี้ในการปรับปรุงพัฒนาระบบชลประทานในพื้นที่ลุ่มน้ำย่อยลำคันฉูจึงควรดำเนินการปรับปรุงและก่อสร้างประตูระบายน้ำบ้านปากจาบประตูระบายน้ำบ้านกุดแคนและประตูระบายน้ำบ้านนาเพื่อพัฒนาระบบชลประทานให้ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้นนอกจากนี้ยังมีความเหมาะสมในการสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำท้ายอ่างเก็บน้ำลำคันฉูขนาด 239 กิโลวัตต์ผลิตกระแสไฟฟ้าได้เฉลี่ยปีละ 1.12 ล้านหน่วยที่ไม่เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและเป็นการจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดซึ่งกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้จะส่งเข้าระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อส่งต่อให้กับหมู่บ้านบริเวณใกล้เคียงต่อไป สำหรับแผนพัฒนาโครงการต่างๆในอนาคตจะมีเขื่อนและประตูระบายน้ำเพิ่มมากขึ้นดังนั้นการใช้ระบบโทรมาตรเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการจึงมีส่วนสำคัญโดยมีสถานีหลักตั้งอยู่ที่ศูนย์ควบคุมของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพัฒนาลุ่มน้ำชีตอนบนและมีสถานีสนามที่ตำแหน่งต่างๆที่เหมาะสมจำนวน 26 สถานีเพื่อส่งข้อมูลจากสถานีสนามมายังสถานีหลักซึ่งจะมีระบบประมวลผลและคาดการณ์กรณีที่จะเกิดน้ำท่วมและแจ้งเตือนภัยเพื่อให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดส่วนในฤดูแล้งก็จะมีการบริหารจัดการตามปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่โดยใช้ระบบสกาดาและระบบโทรมาตรในการติดตามควบคุมการส่งน้ำสำหรับระบบป้องกันภัยธรรมชาติจากการเกิดน้ำท่วมสำนักชลประทานที่ 6 กรมชลประทานดำเนินงานก่อสร้างระบบป้องกันและบรรเทาน้ำท่วมตัวเมืองชัยภูมิและระบบระบายน้ำและสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกจากเขตเทศบาลเมืองชัยภูมินอกจากนี้ยังมีการก่อสร้างพนังกั้นน้ำแม่น้ำชีฝั่งซ้ายตามแผนของกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิระยะทาง 29.35 กิโลเมตรทั้งนี้กรมชลประทานและกลุ่มที่ปรึกษาได้กำหนดวางแนวทางป้องกันควบคู่กันไปโดยใช้คลองธรรมชาติเป็นคลองระบายน้ำสายหลักและทำการขุดคลองเชื่อมให้เป็นโครงข่ายในการระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพนอกจากนี้จำเป็นต้องทำการปรับปรุงหรือถอนอาคารที่กีดขวางลำน้ำเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะสามารถลดพื้นที่น้ำท่วมได้ประมาณ 80,000 ไร่ กรมชลประทานมุ่งมั่นพร้อมที่จะพัฒนาปรับปรุงระบบบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำชีตอนบนอย่างจริงจัง แม้เผชิญอุปสรรคด้านสภาพภูมิประเทศที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาแหล่งน้ำ อย่างไรก็ตามการดำเนินงานตามแผนงานในครั้งนี้ สามารถช่วยแก้ไขและบรรเทาปัญหาเรื่องน้ำได้ดีในระดับหนึ่ง แต่จะเป็นรากฐานสู่การบรรลุเป้าหมายของแผนพัฒนาโครงการต่อไปในอนาคต เพื่อสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนในลุ่มน้ำชีตอนบนด้วยความจริงใจ